การทำบอนไซแทรกในอิฐในหินต่างๆนะครับเพื่อนๆต้องใช้ระยะเวลานานมากกว่าต้นไม้จะโตแล้วเบียดไว้กับหินกับอิฐที่เราต้องการที่จะทำไว้นะแต่ถ้าเพื่อนๆนะมีต้นไม้ที่โตตามซอกหินแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเทาะออกมาแล้วก็ผมมีเคล็ดลับมานำเสนอมีไอเดียมานำเสนอครับว่าเราสามารถที่จะย่นระยะเวลาการทำไม้แทรกหินแทรกอิฐเนี่ยได้รวดเร็วมากเลยนะครับเพื่อนตัดแต่งเขาให้เรียบร้อยก่อนนะฮะหลังจากนั้นครับให้นำอิฐแดงหรือหินที่เราต้องการเนี่ยนะครับมาทำการเจาะรูครับซึ่งนะครับใช้โฮซอในการเจาะแบบนี้ก็ได้เพราะอิฐแดงเนี่ยจะใช้ตัวการเจาะเนี่ยไม่ยากนะครับเพราะว่าอิฐเขาจะเป็นอิฐที่ค่อนข้างไม่ได้แกร่งมากนะเพื่อนๆก็เจาะเข้าไปเลยแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็นำพวกสว่านเจียนะครับเล็กๆนะครับมาเจียให้เกิดรูนะครับเพื่อที่จะให้ตัวต้นไม้ของเราแทรกเข้าไปได้นะแบบนี้เลยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือแบบนี้สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ครับลองออกแบบกับพื้นที่ของตัวเองกับวัสดุที่ตัวเองมีนะครับอาจจะใช้อิฐแดงหลายๆก้อนมาประกอบกันให้เกิดเป็นรูตรงกลางแบบนี้นะฮะหรือจะใช้หินก็ได้นะครับเพื่อนลองดูนะครับยัดเข้าไปให้แน่นๆครับอาจจะใช้ลวดดัดบอนไซยึดไว้ด้วยก็ได้นะเทดินเข้าไปแบบนี้นะครับนำไปวางไว้ในที่ร่มริดใบออกก่อนด้วยนะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับให้เขาแตกกิ่งแตกยอดดีแล้วค่อยนำออกแดดนะครับอาจจะลดด้วยน้ำยาเร่งรากด้วยก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยชำติดง่ายๆนะครับผมทำวิดีโอยาวไว้ด้วยนะจริงๆแล้ว16 นาทีเลยนะครับในช่องแดงเพราะว่าช่องฟ้าเราลงไม่ได้นะครับวิดีโอมันยาวไปเคล็ดลับดีๆแบบนี้ละเอียดกว่านี้เยอะมากๆเลยเพื่อนๆไปตามในช่องแดงก็ได้นะเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้เลยนะครับฝากไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่พูดมาในคลิปนี้เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับ